อย่าลืมกดติดตามน้องจ๊ะจ๋าตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องจ๊ะจ๋าออกคลิปใหม่ๆค่ะ
มีสาวสวยอยู่คนหนึ่ง วันนี้ที่หมู่บ้านได้จัดการประกวดธิดาเจ้าแม่นาคี สาวๆทั้งหลายก็ต่างแต่งหน้าแต่งตัวกันใหญ่เลย สาวงามนางหนึ่ง ก็กำลังคิดอยู่ว่า
ฉันต้องไปประกวดนางธิดาเจ้าแม่นาคี ฉันจะไปร้านเสริมสวย ฉันจะแต่งหน้าให้สวยๆเลย ได้ข่าวว่ามีร้านเสริมสวยที่แต่งหน้าได้สวยที่สุด เดี๋ยวเราไปร้านนั้นดีกว่า ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่บ้างไหม
อ้าวจ้า มีอะไรให้ช่วยเหรอจ๊ะ
ฉันจะไปประกวดเจ้าแม่นาคีช่วยแต่งหน้าให้ฉันสวยๆได้ไหม
ได้สิ เดี๋ยวฉันจะจัดทรงผมจะจัดแต่งหน้าให้เธออย่างงดงามเลย ฉันนะเก่งมากเลย หลับตาแต่งหน้ายังได้เลย เดี๋ยวจะทำให้ดู
ได้เลยค่ะพี่ แต่งหน้าให้หนูสวยๆเลยนะคะ
คนสวยนั่งตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะแต่งหน้าให้นะ อันดับแรกต้องปิดตาก่อน
พี่ปิดตาทำจะสวยเหรอคะ
สวยอยู่แล้วฝีมือดีอย่างพี่อ่ะ ได้เลย อันดับแรกพี่ก็จะ <laughs> พี่ก็จะทาแป้งฝุ่นก่อนนะจ๊ะ หรือว่าจะใช้แป้งรองพื้นดี
ใช้แป้งฝุ่น
โอเค
เดี๋ยวก่อนพี่เขียนคิ้วตก
จับแล้วนะ
อืม
ต่อไปพี่จะทาแป้งรองพื้นนะจ๊ะ เพื่อให้มันติดแน่นๆ เมื่อกี้ทาแป้งฝุ่นไปแล้ว
อืม
ติดแน่นๆนี่สวยเลยเนาะหลับตาไว้นะจ๊ะ เม้มปากไว้
อืม
โอเค ต่อไปเราจะทาเอ่อที่ทาแก้มก่อนนะจ๊ะ
พี่รู้ได้ไง
อืม ดูแก้มหนูไม่นุ่มเลยเว้ยสงสัยจะสงสัยแก้มคุณจะไม่เข้ม ต้องแก้มคุณอยู่ไหน โอเค
อันนั้นหูฉันนะ นี่ก็ทีอ่ะ
โอเค ต่อไปเอ่อทาตา ตาไว้นะคะ
โอ้ย
หลับตาไว้นะ เอ้า ตาหาย สีขาวเพิ่มนะคะ อ่ะสีรวมเลยก็ได้อ่ะ
นี่แก้มนะ
อ้าวเหรอ
นี่จมูก นี่ตา นี่แก้มนะ
โอเค ต่อไปเราจะทำคิ้วค่ะ
ไม่ติดเลยค่ะ คิ้วฉันอยู่ข้างบนสิ นี่มันไม่ใช่คิ้วใช่นะคะ
เป็นคิ้วแน่ค่ะ ฉันรับรองได้ค่ะหนึ่งนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวหาคิ้วคุณก่อนค่ะ
เสร็จแล้ว
คุณคะอยู่นิ่งๆสิคะ เดี๋ยวไม่สวย อยู่นิ่งๆอ้าวไปไหนฉันจะทาปากให้คุณนะคะ
ไม่สวย
หาสีก่อนนะคะ
นี่มันอะไรเนี่ยนี่จมูกใช่ไหม ทาฟันฉันด้วยเนี่ย นี่มัน
คุณต้องสวยแน่เลย
ไม่สวยแน่เลย ฉันแน่ใจว่าไม่สวย
เข้าไป คุณขาอยู่นิ่งๆสิคะ
แทงรูจมูก ด้วย
โอเค และคุณอยู่นิ่งๆค่ะ ปากอยู่ไหน โอเค โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
คุณเปิดหน้าฉันไม่สวยแน่ คุณแต่งหน้าเสร็จหรือยังคะ ปิดตาแต่งหน้ามาตั้งนานแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูกระจกนะคะ
อ้าวนี่มันสวยจัง ต้องได้รางวัลที่หนึ่งแน่นอน ฉันดีใจจังเลย ค่ะ
ชอบไหมคะ
เชิญค่ะ